คือเป็นการมูที่กูไม่รู้อะไรเลย กู
สายวันนี้มูมูเต็มที่ค่ะไล่มู
เป็นการมูที่ฉันว่าฉันแบบว่าค่อนข้างแบบจะเป็นสายมูอยู่นะ แต่แบบว่า วัดเนี้ยโผล่เข้าโผล่เข้าไปแล้วคือแบบกูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคือเขาแบบ คือคือก็รู้ว่าอันนี้องค์องค์พระพิฆเนศรู้ว่าแบบว่า เอออันนี้องค์พ่อศิวะหรืออะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นคือแบบ
ทำไงต่อ
ทำยังไงต่อ เพราะว่าถ้าไปวัดไทยอ่ะจะมีเขียนบอกใช่ไหมว่าไหว้อะไรบ้างแบบไหว้อะไรก่อนหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยแต่วัดเนี้ย คืออินเดียแท้ขนาดคนที่เป็นนั่งเฝ้าอยู่ตรงประตูยังเป็นคนอินเดียที่แบบว่า พูดได้แค่สวัสดีครับกับขอบคุณครับ แล้วป้ายข้างในอ่ะก็เขียนเป็นภาษาอินเดียแล้วกูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไปได้แค่แบบ แล้วมีมีอันหนึ่งพี่พลอยคือแบบว่าเขาจะมีพระพิฆเนศใช่ไหม แล้วก็มีพระแม่อะไรสักอย่างแล้วก็มีพระศิวะ
เออ
แล้วก็มีพระแม่อันนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้แล้วก็อันสุดท้ายเหมือนจะเป็นพระแม่ลักษมีเลยสักอย่างแล้วหนูก็ไหว้ไล่มาก็พอถึงองค์ที่ไม่รู้หนูก็สวัสดีค่ะ
เออ ขอให้ทุกคนเมตตาทำงานก็ขอให้ปังผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์
ใช่หนูก็ขอ หนูขอหนูขอให้เทพทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้อะ ประทานพรให้หนูประสบความสำเร็จจบคือแบบนอกนั้นไม่รู้แล้วพอพอมาถึงเทพองค์ที่เราไม่รู้อะว่าคืออะไรแล้วแบบ
อืม สวัสดี
สวัสดีสวัสดีค่ะหนูชื่อนี้วัดสองเป็นวัดไทยยังพอแบบโอเคว่ายังไงทำยังไง มีคนไทยมีอะไร ยังพอรู้ว่าแบบ
อ๋อ
พระอะไรอะไรอย่างนี้
นี้นะคะเราก็มาถึงวัดที่สองแล้วชื่อว่าวัด
ไม่รู้อะแหลมอะไรนะแหลมแหลมสุวรรณ
วัดแหลมสุวรรณธาราม
วัดที่สองเหรอ
เอ้ยวัดที่สามสิ
อันนี้เป็นวัดแบบ จีนไทยอินเดียอยู่ในที่เดียวกัน เป็นการสมาร์ท เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สมานฉันท์เอ้ย
ใช่เขาเรียกว่า
ใช่ปะสมานฉันท์เขา
ไม่ใช่
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวเออ อันนี้คือสถานที่วัดที่สี่
ถูกต้อง
วัดอะไรนะวัดพระใหญ่
วัด วัดพระใหญ่
เออ
ใช่ ซึ่งไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย
และเราก็กลับมาสู่เส้นทางบ้านของเรา และเราก็มาเจอวัด
ศิลางูแถวอยู่แถวบ้าน
แถวบ้าน
แถวบ้าน
ซึ่งมันสวยมากก็
ซึ่งลมแรงนะมัน
แกคนที่มาที่นี่นะคะ ก็คือจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วด้วยความที่เราแต่งตัวไม่ได้พร้อมมาวัดเลย เราก็ต้องใส่ผ้าคลุมนิดนึง ก็เราจะเข้าไปดูโบสถ์ข้างในนะ ก็จะเป็นโบสถ์สีแดงคือเอกลักษณ์ของที่นี่เลย และเราก็มาถึงอีกที่แล้วนะคะ เป็นเทพกวนอูค่ะ ที่นี่ก็เป็นกวนอูที่ขนาดใหญ่มากๆเลย วันนี้ก็จบทริปสายมูทำบุญมากี่วัดวะ ห้าวัดได้ปะ
ห้าหกหกละหก
เออ ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้น
เรามาฝากท้องกับงานนี้กัน Food Festival อะไรสักอย่าง
จะได้ซื้ออะไรหรือเปล่า
ก็คงต้องมีของกินนั่นแหละ เป็นไงคะงานวันนี้ ปิดท้ายด้วยของกินกลับบ้าน
ภาษากระจายให้
พระสังฆจายให้ให้ให้พรทันตาเห็นนะกินอิ่มนอนหลับ
ให้เวอร์เลยอ่ะ ไม่ให้ ให้โดนจิตโดนใจให้เราซื้อมากมาย
แล้วก็มีของกินหมดทุกอย่าง
จริง
ก็จบคลิปแค่นี้ก็คือ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มทุกอย่าง
ใช่จ้า
บ๊ายบาย
บายจ้าบายจ้า ติ๊กต็อกเกิร์ล